มึอน <c ười> ี là ้คนมาไล่เนาะมาแว่นี่เนาะมือด้นอยวา้ก่อนเออเออเออพี่น้พ่งเม้งพอ้อมพี่น้ามแม่รรมาได้ตัวมันอ้อมหู้เนาะไล่มกนีกนตัชั่วโมงเยนี่ผมแม่ขนาดยำแดงอเียขนาดยำแดงเีอเฮ้ยไอกมาังมึงโดูทึ่งบอทงหลอเนาะ อาพี่น้องอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปอำลาผ่าจากพี่น้องเพิ่งตรงเลี้ยงเนาะตอนนี้พี่น้องได้เดินทางอามาฮอดอบอดกินเขาเนาะเพราะว่าพงเอาเดินทางอ,อกแต่บ่ายพี่น้องเพิ่งตรงเลี่ยงออกมาแต่ว่าเบากีเกวกักวกบเบาสักจึกทันได้ออกมาก่อนแล้วอันจา้า มาเลยที่แต่รถอยู <go> ่นี้มันโยก็มาจอดรถนำข้าวเจ้านี้แล้วก็สีแดงไปสอกห้ากินเขาอ่าเนอะเด็ดรถเบากี่เกลียวบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนำปุ่นบอลเดิมบอลเข้าไปโอ้น้ามน้ำตุ้มตามตุ้มตามกันจะพูดตัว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 กินเย็นดีเนาะเบิ้งก็เด้อ Hả? Yên ba? Bỏ hai bao Bỏ hai bao <laughs> <laughs> no, đi, Bỏ hai bao lên. Bỏ bao bao lên. Bỏ bao bao lên. Bỏ

ไปยังไปมือเรบานะโอ้ม่นอนพี่เอ้าตลาดมืไปสียนี่นะโอ้ที่ไปเสียมาแต่ใส่อนไน์มาเป็นมาแต่พวมิไสโอมื่อนี้คนบ่ลายนอะมาแว่นี่เนาะเออเออเออเอ้าคนมาลิ้นนี่เขาคือวามันคือบ่อที่ใกล้เหมือนคือบ่ออกว่ะเนาะ อ๋อพี่น้องเม้งเมงนำอ๋อพี่น้องผมแม่นรำมาได้เลยตัวมันอ๋อหู้น so ่ะเนาะไล่ไล่เม็ดกรอนต่อต่ออันน่ะชั่วโมงเลยไล่เม็ดกรอนต่อชั่วโมงเลยนี่ผมแม่นคณะยำแดงเลยไขนาดยำแดงอีกมาพี่น้องบรรยากาศอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสน้ำกันอ่ากับบรรยากาศเย็นๆเดี๋ยวพี่น้องเขญาตัอ่าเบม้งเนี่ยนึงอ่าพี่น้องเห็นบ่ ฟูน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 ว้าวเย็นด hey, ีเย็นด um, ีเดี๋ยวไปเบิ่งผู้สาก่อนมีผู้สาบ่เฮ้ยเอเกะมาเอาย่างมึงดนเฮิงบ่ทึ่งหลอเน้อแต่ว่าตัวมันอ๋องหูอยู่ใต้แท้ฮะ ตัวได้ก่อนนีนี่บ่กอนี้นบน้องมันเงาอันนี้บ่เจอนโอ้ยช้านะน้อยดำน้ำบ้างดูดำได้บ่เย็นเลยแลยเนาะเย็นเลยแลยเนาะ น้ำปุ้นน้ำปุ้นมาอยูี่แอนี่นะันนี้นะาอบอบอกอบอกเอน้ำเล้อวันนี้นะฮะอ่อไปห้พี่น้องพอตรงเรื่องมาบ่มาบเห็นกัจมเบ้งเอามาเบิ้งกุน้ภูมิอะไรเอานั้นมาเบิ้งดู พี่น้องบุญโยศิบุญโยศิให้เบื้องเดี๋ยวว่าอุณหภูมิที่เท่าได้แทนมือนี่นะเราอยี่ในกระ سي โบภายในภาวนูกลมใหม่จะเป็นอิยุนธาตุหมดลงเราจะมาซื้อภาพเรื่อบไดืดูพากันมาแต่แทรก่อนนะเอออยู่บ้านที่สถาณะบ้านหัวหน้าโอเป็นมูกับโบซ้อนเดี๋ยวพี่น้องบุญโยศิให้เบื้องเงินเกี่ยวกับว่ามันจะองศาดเถอะ นี่สภาพอากาศอ้าวบมมีอินเทอร์เน็ตสัมเดี๋ยวเบื้องมึงอินเทอร์เน็ตก่อนบมมีอินเทอร์เน็ตสัมเบิ้งบุได้สัมสองห้าสัญญาอินเทอร์เน็ตแป๊บนึงพี่น้องกัน xưa xem phải phải phép nâng ừ. Ô bét mượt bỏ Ô tù nhai thế Xong Internet phép nâng phí nó về Xưa phải mày phải phép <laughs> <bếp cười> nâng

อ้าพี ưa, fois, ồng, ẻ, ่น si ้องเด้อพี ưng, no. ่โย่ขอจบลงเพียงเราท่านแหละเอาไว้เดี๋ยวพี่โย่สิถ่ายคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพวกเฮาอ๋อมาจักพี่น้องเขาตรงเรื่องแล้วก็มาแวะลิ้นนำปูนเอ้าขอบใจทุกคนที่ติดตามบันทึกการเดินทางเนาะสำหรับคลิปนี้พี่โย่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพี่โย่สิเอาเครื่องไว้แล้วก็จะลงอาบน้ำคือกเจ้าก่อน อ้าเพื่อพี่น้องคนน้อยพี่น้องเย็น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 ายไปไปไปเออแท็กซี่อ้าบน้ำบ่อาบน้ำบ่อาบน้ำบ่ฮะน้ำปูนน้ำปูนน้ำปูนฝากติดตามช่องยูทูปดูยอเด้อ ติดตามเราบ่ YouTube อ่าติดตาม y o u t u เดีวถ้าคลิปในย YouTube แค่เดี๋ยวพี่นุ้ยที่บาพี่น้องลุกไปหุ่นแล้วปัญญนี่ขอบใจขอบใจน้ำน้ำเย็นๆก่อนเด้อพี่น้องเดินไปยสุขดีอ่ามีความสุขเป็นทุกคนเนาะเอาไว้ติดตามเบิ้งมือน้าพี่นุ้ยสีเดินทางกลับไปหาพี่น้องข้อตรงเรื่องละคอยนำเสนอเติมเนาะแต่ว่าถ้าพี่นุ้ยบุเรนำเสนอเรื่องพี่น้องข้อตรงเรื่องกับนำเสนอเรื่องอื่นๆเติมเนาะไล่ไล่ยางอยู่อ่าเพราะว่าชเป็นเรื่องการส่วยเลือกงกันนำเที่ยวไปยังต่างๆเนาะทุกอาทิอันนั้นก็สามารถติดตามเบิิงคลปอื่่นๆอยูได้เเนนาาะะบ่ฉพพตี้องเตรรงงื่ออดก Okay, bye bye. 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 bye.